สวัสดีครับก็ต้อนรับ นะฮะ ท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีบัก หัวนะฮะซื้อหัวแบบราคาถูกที่สุดนะฮะ ซื้อของในราคาที่ถูกที่สุดนะครับ แบบไม่ต้องเสียแต่เอฟเฟกต์มันเหมือนทุกอย่างแต่แค่ราคามันไม่ถึงพันเลย นะเชื่อผม มันถูกมากเลยเชื่อผมอ่ะไปที่ item mall ครับ ไปที่ ศีรษะ เอาผมสีขาวอินซีเงินปึ๊บ เอ้ยใส่ก่อนเอานี้ออกฮะ แล้วก็ใส่ชุดสเวตเตอร์เดวินนะฮะ ต่อไปก็กางเกง เดวินนะใส่เข้าไปครับ แล้วคลิกคำว่าใส่สินค้าลงตะกร้าครับ แล้วก็คลิกเงินครับ เห็นไหม ปีศาจราตรีเห็นไหมครับ1 วัน 108 GP ครับแล้วก็ลบไอ้นี่ออกครับ เห็นไหมครับ7 วัน 396 ราคามันถูกมากแถมเอฟเฟกต์มันก็เหมือนทั่วไปเลยครับ ราคามันถูกด้วยแถมจะคุ้มกว่าที่ซื้ออย่างอื่นอีก นะครับ เราก็ขอ จบการ หาชุดแบบราคาถูกๆก็ขอสวัสดีครับ